คุณผู้ชมคะสองสัปดาห์เต็มแล้วนะคะนับตั้งแต่ที่กลุ่มฮามาสได้เปิดฉากโจมตีไปที่อิสราเอลแล้วก็ส่งผลให้อิสราเอลเนี่ยทำการตอบโต้กลับคืนอย่างหนักแล้วก็รุนแรงตลอดระยะเวลา สิบสี่ วันที่ผ่านมานะคะทีนี้ในช่วงเวลานี้นะคะถ้าหากว่าดูพื้นที่โดยรอบอิสราเอลแล้วนอกจากฉนวนกาซาที่เป็นแนวรบที่หนึ่งที่มีการสู้รบกันแล้วมันมีแนวรบเกิดขึ้นตามมาและเชื่อว่าตอนนี้อาจจะเกิดเป็นแนวรบที่สามที่ตอนนี้ค่อนข้างน่ากังวลเหลือเกินนะคะเพราะมีรายงานเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของเวสต์แบงก์นั่นเองนะคะเขตเวสต์แบงก์ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรบที่สามในสมรภูมิครั้งนี้หรือไม่มาดูสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันนะคะอย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าดูแผนที่อิสราเอลฉนวนกาซาสีแดงตรงนี้นะคะฉนวนกาซาในเวลานี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่พันหนึ่งร้อย กว่าคนด้วยกันนี่คือแนวรบที่หนึ่งที่อิสราเอลกำลังเผชิญอยู่แนวรบที่สองที่อิสราเอลกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือเลบานอนนั่นเองนะคะอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ว่ามันมีการยิงปะทะกันระหว่างกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลทางตอนเหนือนะคะกับทางกลุ่มของเฮสบุลลอฮ์ที่อยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนยิงกันไปยิงกันมามีรายงานว่าชาวเลบานอนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบห้ารายในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นนักรบเฮสบุลลอฮ์นะคะแต่ก็มีพลเรือนเสียชีวิตอีก สองถึงสาม คนด้วยกันนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งจุดที่กำลังค่อนข้างน่ากังวลอยู่นั่นก็คือสมรภูมิเวสต์แบงค์ที่อาจจะกลายเป็นแนวรบที่สามของศึกในครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจะเริ่มเห็นความรุนแรงเกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงค์อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเจ็ดสิบหกรายด้วยกันไล่เลียงกันให้ดูหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในเวสต์แบงก์กันบ้างที่ถ้าหากว่าติดตามข่าวสารในสมรภูมิระหว่างอิสราเอลแล้วก็ชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่นี้มาโดยตลอดเนี่ยจะได้ยินว่ามันมีการปะทะกันระหว่างกองกำลังอิสราเอลกับประชาชนในพื้นที่ของปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยเฉลี่ยในช่วงสองปีที่ผ่านมานะคะมีชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ที่เสียชีวิตเฉลี่ยวันละประมาณหนึ่งคนแต่ปรากฏว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอยู่ที่เจ็ดสิบหกคนด้วยกันนะคะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับไปเมื่อช่วงค่ำคืนวันพุธถึงบ่ายวันพฤหัสบดีนะคะ กองทัพของอิสราเอลได้ทำการสังหารชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์เนี่ยอย่างน้อยสิบสองคนรวมถึงเด็กอย่างน้อยสี่คน แล้วก็ยังมีการบุกจู่โจมครั้งใหญ่ต่อค่ายผู้ลี้ภัยนูชามส์ในเมืองทูการเรมเมื่อวันพฤหัสบดีก็สังหารชาวปาเลสไตน์ไปอีกอย่างน้อยเจ็ดคนก่อความเสียหายหนักทีเดียวนะคะช่วงเช้าวันพฤหัสบดีเนี่ยมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลสังหารเด็กสองคนด้วยการยิงเข้าไปที่ศีรษะระหว่างเกิดการเผชิญหน้ากันนอกจากนี้ในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่าอิสราเอลจับกุมตัวชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ไปแล้วมากกว่า แปด ร้อยห้าสิบ คน ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้นับเป็นความท้าทายทั้งต่ออิสราเอล แล้วก็องค์การที่บริหารปาเลสไตน์อยู่ที่เรียกกันว่า พี เอ เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นรัฐบาลปาเลสไตน์เพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกที่ปกครองเวสต์แบงก์ แต่ในเวสต์แบงก์เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีกลุ่มฮามาสปะปนอยู่ด้วยเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ได้จำนวนมากเท่ากับที่ปกครองฉนวนกาซาอยู่ก็ตาม เชื่อว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะอยู่ที่หลักประมาณ หนึ่งร้อย คนเศษๆนะคะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยในเมืองลามันเลาะนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงโดยพฤตินัยของเวสต์แบงก์มีการเดินขบวนสนับสนุนกลุ่มฮามาส ซึ่งก็เป็นอริกับพรรคฟาตะนะคะซึ่งเป็นพรรคของกลุ่ม พี เอ เนี่ยแหละของนายประธานาธิบดีมามุดอับบาสนะคะที่ปกครองเวสต์แบงก์แล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาเรียกร้องนะว่าขอให้ประชาชนได้รับการติดอาวุธด้วยนะคะเพราะมันมีการปะทะกันในเวสต์แบงก์มาอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ถล่มที่โรงพยาบาลในฉนวนกาซาที่กาซาซิตี้เมื่อวันอังคารแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกือบห้าร้อยคนนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนในเวสต์แบงก์เขามองว่ามันไม่ได้แล้วเขาก็ต้องออกมาสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ด้วยกันแล้วนะคะส่งผลให้การประท้วงในเวสต์แบงก์ต่อต้านอิสราเอลเนี่ยก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นทีนี้ที่มันรุนแรงหนักมันก็คือการที่กลุ่ม พี เอ หรือว่าองค์การบริหารปาเลสไตน์ของประธานาธิบดีมามุดอับบาสเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จะเข้าข้างชาวปาเลสไตน์ด้วยกันนะคะกลับเกิดการปราบปรามและประท้วงปราบปรามการประท้วงนะคะด้วยการใช้ทั้งกระสุนจริงใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ระเบิดมือด้วยนะคะซึ่งในเหตุการณ์ที่มีการประท้วงต่อต้านการโจมตีของอิสราเอลเนี่ยนะคะในเวสต์แบงก์เนี่ยมีเด็กหญิงปาเลสไตน์วัยแค่สิบสองปีถูกยิงเสียชีวิตด้วยฝีมือของกองกำลังความมั่นคงขององค์การบริหารปาเลสไตน์ค่ะอยู่ที่เมืองเจนินแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคนนี่เองนะคะ ที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์มองว่ามันไม่ได้แล้วเราก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ในเวสต์แบงก์ไม่ได้ด้วยเหมือนกันเรียกร้องขอให้มีการติดอาวุธชาวปาเลสไตน์วัย ยี่สิบ ปีคนหนึ่งบอกว่าเอาอาวุธมาให้ประชาชนมาปะทะกันเลยเราจะแสดงให้เห็นว่าเราก็ทำได้เพราะฉะนั้นมันเกิดการที่มีคนมาสนับสนุนกลุ่มฮามาสมากขึ้นแล้วก็ต่อต้านอิสราเอลมากขึ้นและบางคนต่อต้านองค์การบริหารปาเลสไตน์หรือว่า พี เอ มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กลุ่มฮามาสบอกว่าการโจมตีเวสต์แบงก์อย่างต่อเนื่องของอิสราเอลก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนที่ฮามาสจะเริ่ม โจมตีอิสราเอลเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฮามาสเนี่ยตัดสินใจในการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเพราะหากย้อนกลับไปดูสถานการณ์ในช่วงหลายเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีรายงานที่กองกำลังของอิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไปจู่โจมที่ค่ายผู้ลี้ภัยเจนินทางตอนเหนือของเขตเวสต์แบงค์นะคะรวมถึงจู่โจมไปในหลายพื้นที่ของเวสต์แบงค์มีผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงค์เนี่ยอย่างต่อเนื่องก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลุ่มฮามาสบอกเราก็ทนไม่ได้แล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวสต์แบงค์แล้วก็ที่ มัสยิดอัลอักซอด้วยนะคะก็เลยนำมาสู่การโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ถ้าหากพูดถึงเขตเวสต์แบงก์นี่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความซับซ้อนอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ประวัติของการครอบครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้เนี่ยมันย้อนกลับไปเป็นระยะเวลานับร้อยปีนะคะแต่เอาอย่างนี้เอาถึงแค่ว่าในช่วงที่อิสราเอลตั้งรัฐ อิสราเอลขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะคะก็ส่งผลให้พื้นที่ของเขตเวสต์แบงก์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในการที่อยู่ในการปกครองของจอร์แดนนะคะแต่หลังจากนั้นในปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะซึ่งมันขออภัย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มันเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มอาหรับนาน หก วันอิสราเอลได้รับชัยชนะในสงครามครั้งนั้นนะคะส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในเวสต์แบงก์เนี่ยอพยพออกไปนะคะซึ่งมันก็เกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่องระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์แล้วก็กับชาติอาหรับนะคะทีนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะมันเกิดการเจรจาสันติภาพกันระหว่าง พี แอล โอ องค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์ที่นำโดยยัสเซอร์อาราฟัตหลายคนน่าจะคุ้นชื่อเขาคนนี้ดีนะคะเป็นผู้นำของปาเลสไตน์ที่มีแนวทางในการประนีประนอมกับอิสราเอลเพราะฉะนั้นมันเกิดการเจรจากันที่ออสโลค่ะเป็นข้อตกลงออสโล หนึ่งเก้าเก้าสาม ในเวลานั้นที่มีการเจรจาระหว่าง พี แอล โอ ของปาเลสไตน์กับอิสราเอลเขาได้ข้อตกลงออกมาแบ่งพื้นที่ของเวสต์แบงก์เนี่ยเป็นสาม area หรือว่าสามพื้นที่ด้วยกันนะคะพื้นที่แรกเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกกันว่า Area A Area A คืออะไรนะคะก็คือจุดสีเขียวๆที่กระจายอยู่กันห่างๆกันแบบนี้นั่นก็คืออยู่ในความควบคุมของปาเลสไตน์มีรัฐบาลมีการดูแลความมั่นคงเป็นของตัวเองนี่ก็คือสิ่งที่ พี แอล โอ หรือว่า พี เอ ในภายหลังเนี่ยเขาดูแลอยู่นั่นเองนะคะถัดมา Area B นะคะ Area ที่สองมีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่กระจัดกระจายใหญ่ๆตรงนี้นะคะสีเขียวๆเยอะๆตรงนี้อยู่ในความควบคุมร่วมระหว่างปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลนะคะอิสราเอลเนี่ยเข้ามาดูในเรื่องของความมั่นคงในพื้นที่ตรงนี้ด้วยตัวนี้ไม่เกี่ยวนะคะอิสราเอลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจุดนี้เลยแต่จุดนี้อิสราเอลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเยอะนะคะมาดูเรื่องของความมั่นคงแต่ประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือชาวปาเลสไตน์ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองส่วน Area C นะคะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะควบคุมโดยอิสราเอลทั้งหมดจะเห็นได้ว่าพื้นที่หลักๆแล้วเป็นของอิสราเอลในขณะที่ประชากรในเวสต์แบงก์เนี่ย มีอยู่ที่ประมาณสามล้านคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามล้านนะประมาณสองล้านห้าแสนคนเป็นชาวมุสลิมปาเลสไตน์นะคะหมายความว่าพื้นที่ที่เล็กๆตรงนี้เนี่ยชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่แต่ประมาณ ห้าแสน คนเป็นชาวอิสราเอลอาศัยอยู่และที่ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ไม่พอใจมากๆนั่นก็คือว่าการที่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูมีมติให้สร้างนิคมชาวยิวในดินแดนของชาวปาเลสไตน์ใน Area B เนี่ย ให้มากขึ้นค่ะ นั่นหมายความว่าชาวยิวที่อยู่ใน Area C เนี่ยขยายเข้าไปใน Area B ขยายเข้าไปใน Area A ด้วยนะคะ นี่เองส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ก็ไม่พอใจอิสราเอล กลุ่มฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซาเองก็ไม่พอใจอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันนะคะนำมาสู่นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องของความซับซ้อนของพื้นที่เวสต์แบงก์นี่เองนะคะ